ใน2พงศาวดารบทที่ 10 เมื่อคนอิสราเอลมาบอกกับลูกของโซโลมอนว่าโอ้ขอลดภาระให้พวกเขาหน่อยภาระมันหนักเหลือเกินเอ๊ะใน2พงศาวดารบทที่ 8 บอกว่าโซโลมอนเนี่ยใช้คนต่างชาติมาเป็นทาสใช้แรงงานนี่นาคนอิสราเอลไม่เห็นต้องไปทำอย่างนั้นเลยนี่นาแล้วทำไมยังต้องมาขอลดภาระอีกใน2พงศาวดารบทที่ 10 นี้นะครับที่คนอิสราเอลมาขอให้กษัตริย์เรโหโบอัมลดภาระของพวกเขาเนี่ยไม่ใช่ภาระแรงงานเพราะว่าในสมัยของโซโลมอนซึ่งอยู่ในสมัยของเรโหโบอัมด้วยเพราะว่าพ่อเพิ่งจากไปใช่ไหมคนอิสราเอลร่ำรวยมากพระคัมภีร์บอกว่าเงินเนี่ยเป็นสิ่งไร้ค่าเลยนะครับหมายถึงเงินหมายถึง silver เนี่ยเป็นสิ่งไร้ค่าทองคำก็มีมากมายแล้วคิดดูสิครับคนที่มีทองคำอยู่ในบ้านสัก 3-4 กิโลเนี่ยคงไม่ต้องไปใช้แรงงานไม่ต้องทำอะไรแสดงว่าคนอิสราเอลส่วนใหญ่เนี่ยในเยรูซาเล็มและในอิสราเอลเนี่ยไม่ได้เป็นคนใช้แรงงานถูกแล้วครับเป็นเอาคนต่างชาติมาเป็นทาสแล้วก็ใช้แรงงานแต่สิ่งที่เป็นภาระหนักของคนอิสราเอลเมื่อโซโลมอนสร้างพระวิหารหรือสร้างพระราชวังหรือบูรณะเมืองต่างๆเนี่ยสิ่งที่เป็นภาระหนักของเขาก็คือภาษีดังนั้นในกรณีนี้เขาหมายถึงว่าเสด็จพ่อของท่านเนี่ยเก็บภาษีโหดเหลือเกินหนักเหลือเกินเนี่ยเอามาสร้างสิ่งต่างๆขอช่วยลดภาษีให้กับพวกเราหน่อยเถิดแต่ว่าเรโหโบอัมก็ไม่ยอมใช่ไหมในที่สุดก็เกิดกบฏแล้วก็ทำให้ประเทศอิสราเอลแยกออกเป็น2ส่วนตอนบน10เผ่าแล้วก็เหลืออยู่กับราชวงศ์ของโซโลมอนอีกแค่2เผ่าดังนั้นสรุปว่าสิ่งที่พวกคนอิสราเอลเนี่ยมาขอลดหย่อนต่อเรโหโบอัมไม่ใช่การใช้แรงงานแต่หมายถึงว่าการเก็บภาษีที่มากเกินไปในสมัยของโซโลมอนครับ